สำหรับตอนที่ 9 นะคะ ก็จะเป็นตอนที่ทัพหลวงเนี่ยเคลื่อนพลนะคะ แล้วก็ช้างของพระนเรศวรกับพระเอกานะคะ ก็จะใส่เข้าไปประชันหน้ากับทัพของพระมหาอุปราชนะคะ ซึ่งจะเป็นยังไงเรามาดูรายละเอียดนะคะ มาเริ่มต้นด้วยโครง 4 เขาก็พูดถึงนะคะ เบื้องบรมจักรพรรดิเกล้าจักรานะคะ เถลิงพิภพทวารา ทวารานี้ก็คืออยุธยานั่นเอง ทวารา ทวรัตน์นะคะ ก็จะหมายถึงองค์พี่องค์น้องนะคะ พระนเรศกับพระเอกา ก็ขึ้นเกยนะคะ ทรงช้างที่นั่งนะคะ จากนั้นก็คอยฤกษ์ท่านก็จะคอยฤกษ์อีกแล้ว ก็จะสะท้อนถึงความเชื่อเรื่องฤกษ์นะคะ ความเชื่อเรื่องฤกษ์ยามนั่นเอง ความเชื่อเรื่อง ฤกษ์ยามนะคะ เยอะมากเลยเนาะนักเรียนเนาะฤกษ์ยามนะคะ ก็ เบิกยุทธแพ้วนะคะ แผ่นพื้นหาว หาวแปลว่าท้องฟ้า หาวหน ก็ดูท้องฟ้าค่ะ ตอนนี้ท่านดูท้องฟ้า ว่าตอนนี้ฟ้าเปิดยัง ถ้าฟ้าเปิดก็จะเดินได้ แต่บัดดลค่ะ วลาหกก็คือมีเมฆ ชราอับมืดมาเลย แห่งทิศพายัพ พายัพนักเรียนจำได้ไหมคือทิศอะไร ทิศตะวันออกเฉียงเหนือ นะคะ มาอยู่ ทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือนะคะ มาลักก็คือมองเห็น มองเห็นแล้วก็จะเป็น กะลายกระลับ กะลายกระลับก็คือกลับกลาย ริ้วล่อ ริ้วล่งไปเหยก็คือริ้วลอยไป อยู่จากเมฆมืดอยู่ๆก็ทำไมคะ เหยผ่องพานุมาตรจ้าแจ่มแจ้งแสงฉานก็คือแสงของพระอาทิตย์ก็เริ่มจ้าขึ้นมา อันนี้ก็คือเป็นฤกษ์ชัยที่ดีแล้วนะคะ คัคนานนะคะ คัคนานก็คือฟ้า นฤราก็คือนิราศคือไม่มีนะคะ ไม่มีราคินก็คือไม่มีมลทินเลย คือท้องฟ้าใสมากนะคะ ก็เปรียบคืออุปรักษ์ค่ะ คืออะไร คือการที่เอาอินทนิล รัตนอินทนิล คือแก้วอินทนิลที่มีสีฟ้าเหมือนท้องฟ้าเนี่ยมาเรียงรายไว้นะคะ ก็เป็นอุปลักษณ์เนาะ บริสุทธิ์ดูไร้มลทินเลยนะคะ กษัตราก็ได้โชคที่สุภผลมาก ก็คือสุภโชค เป็นโชคที่ดีมากๆนะคะ พอท้องฟ้าดีแล้วก็คือเคลื่อนทัพค่ะ พระองค์ท่านก็เคลื่อนทัพตามเกล็ดนาคนะคะ ตามตำราพิชัยสงครามว่าดูที่หัวนาคหันไปทิศใดนะคะ ก็จะเดินทัพไปตามทิศนั้นนั่นเองค่ะนะคะ ก็เดินไปดูเป็น แสงยานุภาพนะคะ ถัดดันใดนั้นค่ะ ก็เจอกับศัตรูนะคะ ส่วนหัสดินก็คือช้างค่ะ ช้างอุภัยก็คือช้างทั้งสอง นะคะ คือพญาเจ้าพญาชยานุภาพกับพญาปราบไตรจักรนะคะ ได้ยินเสียงค่ะ ได้ยินเสียงค้องกองศึกดังตุ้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 งก็เกิดคำรามนะคะ คำรนตกมันค่ะ เรียกมันคือตกมัน ตกมันชันหูตั้งนะคะ แล้วก็ร้องแป้นแปรนะคะ ก็คืออันตัวนี้จะเป็นสัทพจน์ สัทพจน์แปลว่าเรียนเสียงธรรมชาติแป้นแปรแป้นแปรนะคะ หรือถ้าเรามองทางจินตภาพก็จะเป็นจินตภาพด้านเสียงนั่นเองนะคะ บาทก็เท้าก็ก้าวย่างดุมดำดุมดำนึกถึงภาพช้างตกมันลูกดุมดำดุมดำนะคะ วิ่งเร็วมากเลยเขาบอกว่าวู่วาง วู่วางนะคะ วิ่งฉับฉิว ปิวปะเล่ลมพานปะเล่หมายถึงว่าเหมือนค่ะ เหมือนกับลมพัดเลย วิ่งทีนึงวิ่งเร็วเหมือนลมพานลมพัดเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นอุปมานะคะ สัมก็คือกองพวกแสะม้านะคะ สารก็คือช้างเนี่ย ช้างแสนยานุภาพก็ทำไมคะ ตามไม่ทันอะไล่ตามช้างสองเชือกนี้ไม่ทันเลยนะคะ จะเสด็จจะมีได้ก็แค่กลางช้างนะคะ กับจัตุรงคบาทสี่เท้าที่วิ่งไปตามทันนะคะ ตอนนี้ก็ตัดบทมาที่ทะนะคะ ทะก็คือพระนเรศ พระนเรศก็ระเมียนระเมียนมองดูดัสกรศัตรูนะคะ เห็นมอญพม่าดาดื่นมากเลย เดินดุดคลื่นนะคะ ดุดตัวนี้เหมือนก็เป็นอุปมานะคะ เดินเหมือนคลื่นฟองของน้ำค่ะ อันเวศแปลว่าท้องน้ำนะคะ ตัดทอดพระเนตรเนืองบอนนะคะ นักเรียนต้องอ่านว่าบอน เพราะตัวนี้ไปสัมผัสกับคำว่ารอน ก็เลยต้องอ่านว่าบอน หรือเนืองบาระบระนะคะ แต่ตอนนี้คือเพื่อเอื้อสัมผัสต่อการอ่านก็เป็นเนืองบอน ก็ทอดพระเนตรเห็นใครคะข้าศึกเนี่ยมันเยอะแยะมากมายเลยนะคะ ดูสับสนไปหมดเลย ทะก็คือพระนเรศก็ใสนะคะ พระนเรศทั้งสองพระองค์ กษัตริย์สององค์ก็ใส่ช้างไปค่ะ เข้าไปโรมไปดันไปต่อสู้กับทัพพม่านะคะ อย่างเมามันเลย จนพม่าทำไมคะ พม่ามอญตายกาดเกลื่อน ข้าศึกก็เกิดสาดปืนนะคะ สาดปืนโทมนะคะ แล้วก็โรมกุมทันก็คือธนูนะคะ ดูดั่งพันษาซองก็คือฝนตกนั่นเอง ดั่งก็เป็นอุปมาอีกแล้วนะคะ แต่ก็ไม่ถูกต้องตนสารก็คือไม่ถูกตัวช้างทั้งสองเลย แต่กลับมีทุมากรคือมีฝุ่นตลบอบอวนไปทั่วท้องฟ้าดูมืดครึ้มประหนึ่งค่ะ หนึ่งตัวนี้คือประหนึ่งนะ อุปมาอีกแล้วลูกนะคะ สิ้นแสงทงาย สิ้นแสงทงายก็คือมืด ไม่มีพระอาทิตย์นะคะ คือมืดมากเลยนะคะ จากที่มีฝุ่นคุ้งตลบอบอวนนะคะ ทำให้ฝ่ายนะคะ ไทยเทเวศก็คือกษัตริย์ ในที่นี้ก็คือพระนเรศวรเนี่ย ก็อ้างสมมุติว่าตัวเองเนี่ยเป็นเทพนะคะ ลงมานะคะ เถลิงถวัลย์คือดูแลอยุธยามาปกครองอยุธยานะคะ ภูวนัยก็ นะคะ พระนเรศวรก็เลยขอเทพนะคะ 6 ชั้น ฉะตัวนี้นะคะ แปลว่า 6 สวรรค์ 6 ชั้น นะคะชกามาพจรนั่นเองเนาะ โสรสแปลว่า 16 พรหม 16 ชั้นนะคะ สวรรค์ 6 ชั้น พรหม 16 ชั้น ช่วยมาชุมนุมเพื่อที่จะฟังสิ่งที่ฉันขอหน่อยนะคะ ซึ่งตอนนี้ก็ได้ท่านก็ได้สฤษดิ์อุบัติ ก็คือรังสฤษดิ์คืออุบัติมาเป็นกษัตริย์อยู่ในประยูรเสวตฉัตรสืบเชื้อก็คือเชื้อสายกษัตริย์นะคะ ที่ช่วยพดุงนะคะ ไตรเยศก็คือไตรรัตน์พระรัตนตรัยอะค่ะ พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ นี่ก็สะท้อนถึง ความเป็นพุทธศาสนาเนาะ ทำนุศาสตร์เกื้อก่อสร้างแสวงผลก็คือเป็นกษัตริย์ที่ทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาอยู่นะ ขอให้ตรงมีกลใดที่จะช่วยให้ทุมาเนี่ยฝุ่นเนี่ยมันสว่างขึ้นมาทันทีใสสว่างนะคะ มาลักแลเห็นหลังจาก เพื่อที่จะได้เห็นค่ะ มาลักจะได้เห็นนะคะ ทวยศึกก็คือข้าศึกเนี่ยด้วยเนตรของเขาอย่างชัดเจนอะนะคะ ไม่ต้องสงนไม่ต้องฉงนฉงายอะไม่ต้องสงสัย พอจบพูดค่ะ พอจบพูดจบพอพูดจบ พอวาย พอวายก็คือหยุด ก็คือจบ วระแปลว่าเลิศ วากยะวากตัวนี้แปลว่าพูดหรือถ้อยคำค่ะ พอพูดจบนะคะ สุรเสียงของพระองค์ท่านจบปุ๊บ บันดาลนะคะ ก็เกิดบันดาลนะ บันดาลก็คือเกิดลมใหญ่มหาวาตะเลยนะคะ ตื่นฟ้าพัดเอาทุมาง ทุมางคือฝุ่นเนี่ยหายไปนะคะ จลัดด้าวแดนสมรก็คือทำให้สนามรบมันทำไมคะ สว่างจ้าขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง พระนเรศวรค่ะ ภูธรเมินก็คือดู อมิตรก็คือศัตรูนะคะ ถ้าคนไหนมีฉัตร16ฉัตรเนี่ยทรงนะคะ ทรงเสิร์ชก็คือใส่เสื้อ16ชั้นน่ะนะคะ เสื้อก็คือ มงกุฎอ่ะ อันนี้ครูเอาเสิร์ชของอะไรมานะ นะคะ เสิร์ชของทาง โนรามานะคะ ทรงเสิร์ชเสื้อก็จะประมาณนี้ ถ้าทรงเชิด16ชั้นน่ะ ก็แสดงว่าเป็นมหาอุปราช แต่ก็ยังมองไม่เห็นเลย ก็เร่งขับคดเต้า คือเร่งขับคดไปหาค่ะ แต่ตั้งตาแสวงก็คือแสวงดู ก็คือค้นหาดูว่าอยู่ตรงไหน จนมาตรงทางทิศขวาค่ะ ก็แลเห็น ทฤษฎีแปลว่าเห็นเนาะ บัดขุนกะรี กะรีตัวนี้นะคะ กะรี มันอ่านว่ากะรี มาจากคำว่ากร กะระกรที่แปลว่ามือ ในที่นี้ก็คือขุนช้าง นะคะ เถลิงฉัตรก็มีฉัตรอยู่นะคะยืนอยู่ตรงไม้ข่อยอะเชอตัวนี้ต้นไม้ที่ชื่อว่าต้นข่อยนั่นเองค่ะ พอปิ่นสยามเห็น กษัตริย์นะคะพระนเรศวรเห็น ก็ทำไมคะ ก็เพ่งพินิจดูใช่หรือเปล่านะคะแต่สุดท้ายก็เห็นว่าครบเครื่องอุปโภคพ้นเพ่งเพี้ยนพิศวงก็หายคลายพิศวงไป อ๋อยังไม่หายคลายก็ยังเพ่งพิศยังพิศวงยังสงสัยอยู่ก็เลยสองสุริยพงศ์ก็เลยขับคเชนขับช้างไปนะคะ ประจันหน้านะคะเจ้าจอมตะเลงก็คือพระมหาอุปราชไม่เกรงกลัวเลยไปเกงนะคะประภาแปลว่าอำนาจ ไม่เกรงกลัวอำนาจที่ของเสี้ยนนี้เลยนะคะส่วนไพลีก็เร่งสาดซองโสมปืนไฟก็คือ ยิงกันโหมยิงกันอยู่นะคะก็จบตอนที่9ค่ะ